สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อทรายนะคะ
พี่ชื่อเลด้านะคะ มาจากสาขาเครื่องมือแพทย์และห้องผ่าตัดชั้นปีที่2ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับสาขาเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์และห้องผ่าตัดของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างคะพี่เรดา
วันนี้นะคะพวกเราก็จะเรียนแบบเจาะลึกเลย เราจะเรียนตั้งแต่การเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับการเตรียมเครื่องมือแพทย์ รวมไปถึงการเข้าห้องผ่าตัด แล้วก็เก็บอุปกรณ์ด้วยค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย มาตรการการรักษาความปลอดภัยก็คือสแกนนิ้วก่อนเข้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่นำเชื้อโรคเข้าไปในห้องผ่าตัดนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเปลี่ยนเลยก็คือรองเท้าค่ะ เราต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นสำหรับการใช้ภายในห้องผ่าตัดโดยเฉพาะนะคะ แล้วอีกอย่างที่เราต้องเปลี่ยนก็คือชุดสครับสีม่วงของเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้ทางมอของเราก็จะแจกให้สำหรับการใช้กันในการเรียนการสอนโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ การถอดเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาหรือว่าต่างหูนะคะ จากนั้นให้เก็บภายในล็อกเกอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อป้องกันการสูญหายค่ะ
ตามพี่ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องผ่าตัดนะคะ
ซึ่งในห้องผ่าตัดนะคะก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ ห้องเลย อย่างเช่น ห้องเครื่องมือปลอดเชื้อหนึ่ง
นี่ก็เป็นห้องเครื่องมือปลอดเชื้อนะคะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีห้องพักฟื้นคนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
แล้วก็แต่ละห้องก็จะแบ่งห้องผ่าตัดเป็นแต่ละเคสค่ะ อย่างเช่นห้องผ่าตัดสมองผ่าตัดตา
ค่ะ ก็คือจะแบ่งเป็นเฉพาะทางแต่ละทางแต่ละด้านเลยนะคะ ถ้าผ่าตัดตาก็จะผ่าตัดตาอย่างเดียว
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพานักศึกษาเยี่ยมชมเครื่องมือนะคะ ที่เป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะคะของห้องผ่าตัดเรานะคะ ซึ่งเรา ที่เก็บเราค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็จะเก็บรวมกันไว้ อันไหนที่เป็นชิ้นใหญ่ไม่สามารถจะเก็บตรงนี้ได้เราก็จะไว้ด้านหน้าของห้องหรือว่าด้านหลังนะคะเชิญเลยค่ะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะเครื่องมือเราค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย นะคะ นี่เป็นผลงานนะคะ การดูแลของนักศึกษา แล้วก็ผู้ที่จะสำเร็จการศึกษาแล้วมาปฏิบัติงานในห้องผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเรียนเนี่ยนักศึกษาจะต้องสนใจศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการเตรียมการใช้การบำรุงรักษานะคะ เพื่อว่าเวลาเราได้ทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะนำความรู้ที่เรา ได้เรียนนะคะเอาไปปฏิบัติงานจริง ซึ่ง จากการที่เราเรียนทฤษฎีแล้ว เราก็ต้องมีชั่วโมงของการฝึกปฏิบัติ ซึ่งเราจะต้องฝึกปฏิบัติในระยะของการเรียนด้วย แล้วก็ขึ้นฝึกปฏิบัติจริงนะคะ ในปี 4 นะคะ ตลอดประมาณ 6 เดือนค่ะ นี้ก็เป็นโซนในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโซนสะอาดยังไม่ใช่โซนปลอดเชื้อนะคะ เราจะเห็นว่าจะเป็นทางเดินกลางทั้งหมดเลยนะคะ ยาวไปถึงด้านนู้นเลย ซึ่งจะเป็นทางเข้า แล้วก็จะมีหน่วยใจกลางทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพานักศึกษาเยี่ยมชม ภายในห้องผ่าตัด ซึ่งด้านหน้าของห้องผ่าตัดจะเห็นว่ามีเครื่องมืออุปกรณ์เตียงวางไว้เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ ต่อขานะคะสำหรับขึ้นขาหยั่ง อันนี้ก็เป็นหน้าห้องผ่าตัดจะเห็นว่ามี อ่างล้างมือ แล้วก็จะมีน้ำยาอยู่ด้วยกัน ซึ่งตามหลักแล้วหนึ่งห้องนะคะ จะต้องมีอ่างล้างมือนะคะ2อ่าง แต่อันนี้เราใช้แชร์กันนะคะต่อ2ห้อง ค่ะ ส่วนนี้ก็ด้านนี้ก็จะเป็น waiting room ซึ่งห้องผ่าตัดทุกที่เราก็จะมี waiting room เพื่อเป็นห้องที่รับคนไข้มา แล้วก็เป็นห้องที่นอนรอผ่าตัด เป็นการเตรียมคนไข้ทั้งสภาพร่างกายเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ติดมากับคนไข้นะคะ ในการที่จะก่อนจะเข้าผ่าตัด นะคะเดี๋ยวเราพาน้องๆมาเยี่ยมชมห้องผ่าตัดสักหน่อยนะคะ เอาห้องที่ เห็นไหมคะ ที่นี่ของเราสวยไหม เราจะมีบรรยากาศของทะเล เอาห้องนี้แล้วกันนะคะ ก่อนเข้าเราก็จะมีระบบ สัมผัสนะคะ เราใช้ระบบสัมผัสเข้ามา ไม่ต้องใช้มือปิดเปิดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งเราดีไซน์ห้องผ่าตัดเนี่ยจะเหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะมีฟังก์ชันส่วนประกอบเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน แต่โดยหลักแล้วนะคะ มันก็จะเป็นห้องขนาดนะคะ อันนี้เป็นห้องขนาดกลาง นะคะ ประมาณ6 คูณ 6 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ภายในห้องจะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องมีในห้องผ่าตัดเลยนะคะอันแรกเราจะมาเห็นนะเตียงผ่าตัด นะคะเตียงผ่าตัด อันนี้เป็นโคมไฟผ่าตัดนะคะก้านที่มาเนี่ยเป็นตัวจับ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเครื่อง ดมยาสลบของวิสัญญีนะคะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการวัด นะคะ วัดออกซิเจน sat ที่นี่เครื่อง suction นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องจี้ข้างล่างนี้เลยนะคะ เครื่องจี้ ที่ส่วนประกอบสำคัญและนอกจากนั้นก็จะเป็นพวก โต๊ะต่างๆนะคะ ที่วางเครื่องผ้า วางเสื้อกาว แล้วก็วางเซตผ่าตัด นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์ที่สำหรับลงคอม นะคะแล้วก็ส่วนเครื่องมือที่ เราจะใช้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ทุกเคส เราจะไม่ได้ไว้ในห้อง เราจะเก็บไว้นะคะที่และเวลาเรามีเคสเราจะเลือกเฉพาะที่ใช้กับเคสนั้นๆนะคะ มีความจำเป็นเราถึงเข็นเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ถังขยะสีแดง นี่คือขยะติดเชื้อนะคะพอดีวันนี้ไม่มีเคส อันนี้ก็จะเป็น pipeline นะคะ ที่เป็นนี่เครื่อง tourniquet นะคะ ถ้ามีการที่จะผ่าตัดแล้วเพื่อหยุดเลือดเราก็จะใช้ต้องมีเครื่อง tourniquet ประจำ ห้องนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ของวิสัญญีทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นท่อแก๊สที่ส่งมานะคะ เป็น เซ็นทรัล อันนี้เราพามาดูด้านหลังของห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องล้าง อันนี้จะเป็นห้องล้างเครื่องมือ นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ให้ล้างที่ในห้องนี้แล้ว เราจะมีโซนที่สำหรับล้าง ซึ่งเรียกว่าโซนสกปรกค่ะอันนี้เราจะอาจจะล้างมือล้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวดูด้านนี้เลยนะคะ ด้านหลังมาแล้วก็ดูด้านหลังนิดนึง อันนี้เป็นโซนรอบนอก ซึ่งเป็นโซนที่ไม่ได้สะอาดนะคะ ก็ไว้สำหรับเข็นเครื่องมือที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะผ่านโซนด้านนี้หรือว่าผ้าออกโซนด้านนี้ แล้วก็ออกไปในจุดที่ทิ้งผ้าหรือว่าส่งเครื่องมือลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นโซน supply มาแล้วอาจารย์ก็พาดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนซักล้างของ supply นะคะ เราจะเห็นไหมเครื่องมือที่ใช้แล้วก็จะส่งมาที่นี่ แล้วก็จะทำการแพ็คใส่เทให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งไปยังจ่ายกลางที่เขาทำการล้างแล้วก็ sterilize เครื่องมือนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ พอเครื่องมือที่เรา ผ่านจากจ่ายกลางที่ล้างเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าทางด้าน supply ที่เป็น supply สะอาดด้านหน้าตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ดูพักฟื้น ห้อง Recovery Room คนไข้หลังผ่าตัดนะคะ ที่ดมยาสลบโดยวิธี ยาสลบทั่วไปนะคะ ก็จะมาพักฟื้นที่ห้องนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็พามาเยี่ยมชม supply ของห้องผ่าตัดนะคะ ตรงโซนนี้เป็น supply ส่วนที่เก็บ supply ที่ทำความสะอาดล้างนึ่งจะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็น supply รวมเพราะว่าตึกผ่าตัดเรามี 3 ตึก เมื่อได้เครื่องมือหรืออุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อ sterile แล้วเราก็จะ transfer แล้วก็ส่งมาเก็บที่นี่เพื่อจะแจกจ่ายไปตามห้องนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องดูในเรื่องของ ที่จัดเก็บอุณหภูมิในการเก็บความสะอาดทุกอย่างนะคะ เราถือว่าเป็นโซนที่ sterile เลยนะคะโซนนี้ค่ะ เครื่องมือเราจะมีเยอะมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเคสไหนที่มีความยุ่งยากหรือต้องการเครื่องมือเป็นพิเศษ supply จะส่งมานะคะ เฉพาะเคสเราจะไม่เอามาเก็บไว้ที่นี่ อันนี้เป็นเพียงแค่ basic นะคะ เป็นเครื่องมือพื้นๆที่ทุกเคสจะต้องเปิดใช้
เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องมืออุปกรณ์ผ่าตัดกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องมือกันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องตรวจสัญญาณการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อกันนะคะ หลังจากที่เรา เอาเครื่องมือมาในห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมเครื่องมือก่อนเลย เราก็จะเลือกลักษณะที่เราต้องการจะตรวจวัดกับคนไข้ค่ะ เช่น ถ้าเราต้องการจะตรวจวัดการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเนี่ย เราก็จะเลือกเครื่องมือให้ตรวจกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าที่เราต้องการเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการจะเลือกตรวจกล้ามเนื้อและระบบประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของกล้ามเนื้อมัดไหนบ้าง เพราะว่ากล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยจะถูกเลี้ยงด้วยเส้นประสาทที่ไม่เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเตรียมอุปกรณ์สำหรับต่อตัวเครื่องเข้ากับผู้ป่วยค่ะ อันดับแรกเลยเราจะเตรียมในส่วนของกล่องก่อนนะคะ กล่องนี้มีไว้สำหรับรับสัญญาณระบบประสาทของผู้ป่วย เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่อง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราทำการหยิบสายขึ้นมานะคะ สายนี้มีเพื่อเชื่อมต่อตัวกล่องให้นำผลไปแสดงที่หน้าจอ ก็ทำการเสียบเข้าไปแบบนี้เลย ค่ะ และในส่วนต่อมานะ เราจะทำการเตรียมสายไว้เชื่อมต่อกับตัวผู้ป่วย สายก็จะมี2ด้านนะคะ ด้านแรกจะเป็นด้านเข็ม เราจะทำการเอาไปเชื่อมต่อกับผู้ป่วยแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูหัวอีกด้านนึง ไว้สำหรับเสียบเข้ากับตัวเครื่อง เราก็จะจิ้มเข้าไปแบบนี้เลย แค่นี้นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มีเคสตัวอย่างนะคะ มาให้น้องๆม.ปลายดูกันนะคะ น้องๆจะได้เห็นสถานการณ์จริงด้วยว่าการทำงานของเราในห้องผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ห้องผ่าตัดในวันนี้
ค่ะพี่ก็หวังว่าน้องๆจะได้ทั้งความรู้ความสนุกแล้วก็พี่อยากจะเชิญชวนให้น้องๆมาเป็นครอบครัว MIORT ด้วยกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย